ย้อนสัมภาษณ์พลอย เมียกันต์ กันตถาวรเห็นด้วยคนชื่นชมเป็นสามีแห่งชาติ หลังจากที่พิธีกรชื่อดังกันต์ กันตถาวรได้มีประเด็นเกี่ยวกับ The Icon Group และถูกจับใน2ข้อหาคือ ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบปากคำ หากย้อนไปเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา พลอย อัยดาภรรยาของกันต์ กันตถาวรได้ไปออกงานอีเวนต์รับรางวัลในการทำธุรกิจ และเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ถึงสามี กันต์ กันตถาวรชื่นชมในความเป็นคุณพ่อที่รักและเป็นห่วงลูกมาก อีกทั้งยังเห็นด้วยกับชาวเน็ตที่บอกว่ากันคือสามีแห่งชาติ เห็นด้วยกับชาวเน็ตที่ชื่นชมกันเป็นสามีแห่งชาติยอมรับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ชื่นชมจริงๆ สามีเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเอง เสมอต้นเสมอปลายทั้งก่อนแต่งและหลังแต่งงาน แต่พอมีลูกก็เปลี่ยนไปโฟกัสที่ลูก เผยเมื่อก่อนกันไม่อยากมีลูก เพราะเป็นห่วงเป็นกังวลในเรื่องสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป โลกหมุนเร็วมากๆ และเป็นห่วงลูกมากๆ เลยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ไม่อยากมีลูก แต่พอคุยกันใหม่มามีลูกความคิดของสามีก็เปลี่ยนไปกลายเป็นผู้ชายที่ติดบ้านรักลูกมาก พลอยเป็นคนอยากมีลูกมาก เพราะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ตั้งท้อง เรามีความสุขแต่ตอนนี้มีลูกสองคนคิดว่าพอดีแล้วได้หญิงกับชายมาครบ เพราะเดี๋ยวนี้ค่าเทอมก็แพงมากด้วย กันต์ กันตถาวร เกิดวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2528 ชื่อเล่นฟลุก เป็นนักแสดงนายแบบดีเจพิธีกรชาวไทยเชื้อสายจีน กันเป็นบุตรของมงคลกับวันเพ็ญกันตถาวร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียน บดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สองสายสิงห์คำนวณ และระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาการบัญชี เคยเป็นหนุ่มป๊อปดาวอง สถาบันกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่ง ประจำปี 2003 คู่กับคนึงนิจจักรสมิทธานนท์เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ เดินแบบ ถ่ายภาพนิ่งและยังมีผลงานโฆษณาและแสดงในมิวสิกวิดีโอ รวมทั้งยังเป็นดีเจของคลื่น EFM จากนั้นได้ทำสัญญากับสังกัดโพลีพลัส แสดงละครเรื่องแรกของค่ายคือ บ่วงร้ายพ่ายรัก โดยรับบทเป็นเชน ตัวร้าย บทบาทนี้ทำให้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ด 2009 สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมประเภทละครโทรทัศน์ กันสมรสกับอัยดากันตถาวร สกุลเดิมศรีมูลตรี หรือพลอยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2561 มีบุตรธิดาด้วยกัน2คนคือกันทีกันตถาวรชื่อเล่นพร้อมเกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2564 3 ปี และกัญญาดากันตถาวรชื่อเล่นพราวเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ.
2565 1 ปี กันเป็นที่รู้จักจากการเป็นพิธีกรหลายรายการในช่อง Workpoint ภายใต้สังกัด Workpoint Entertainment โดยเฉพาะรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องกันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่การตลาด CMO ของบริษัท The Icon Group จำกัด โดยเป็นหนึ่งในสามนักแสดงที่ดำรงตำแหน่งในบริษัทนี้ ร่วมกับพีชยา วัฒนามนตรีและยุรนันท์ภมรมนตรี แต่ภายหลังจากมีกรณีคดี The Icon Group กันจึงประกาศยุติบทบาทพิธีกรในรายการของ Workpoint ทั้งหมดเป็นการชั่วคราว เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พศ 2567 ก่อนจะประกาศยุติสัญญากับ The Icon Group ในวันที่ 12 ตุลาคม พศ 2567 โดยระบุว่าทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานของความถูกต้อง หลังจากนั้นกันได้ถูกออกหมายจับในวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2567 Workpoint จึงออกประกาศยุติสัญญาในการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดกับกัน ก่อนที่เขาจะถูกตำรวจควบคุมตัวในวันเดียวกัน